กิจกรรมขว้างบอล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูพึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการขว้างบอล บอลที่เราจะใช้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ หรือลูกเทนนิส ถ้าบ้านใครไม่มีลูกเทนนิสเหมือนแบบของคุณครู สามารถใช้ลูกบอลอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเล็กลงมานิดนึง หรือจะเป็นการใช้กระดาษขยำเป็นก้อนกลมๆ หรือจะเป็นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆ หรือจะเป็นขวดน้ำขนาดเล็กใส่น้ำไปในขวดนิดนึง ให้มันมีน้ำหนัก เราจะใช้ในการขว้างได้นะคะ วิธีการขว้างเด็กๆจะจับลูกบอลในมือที่ถนัด เท้านำคือเท้าที่อยู่ข้างหน้า มือ กางออกมาเพื่อที่จะทำให้เป็นระยะว่าเราจะขว้างไปตรงไหนนะ ขาด้านหลังเอาไว้ให้เราทรงตัวในการพอโน้มตัวปุ๊บ มันจะมีน้ำหนักมากขึ้น ย่อแล้วก็โยนเป็นลักษณะแบบนี้ เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะทำในลักษณะแบบไหน ยืนเท้านำเท้าตาม ย่อโยน เด็กๆสามารถเหวี่ยงให้สุดแขนได้เลยนะคะ แล้วผู้ปกครองก็กลิ้งบอลกลับคืนมาให้นักเรียน จับ มือขึ้น ย่อ โยน จับ เท้านำเท้าตาม มือไปข้างหน้า มืออีกข้างอยู่ด้านหลัง ให้มัน ไปลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่โยนข้างล่างนะคะ ไม่ออกข้าง เคลี้ยงออกด้านข้างนะคะ จับโยน ลักษณะแบบนี้ เอาให้แบบว่าเต็มแรงของเด็กๆนะคะ ถ้าเต็มแรงหรือแรงเกินไปหรือ ถ้ามันแรงเกินไปเราก็ผ่อนระยะลงมานิดนึงก็ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นพื้นที่กว้าง เกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ หรือมันจะลูกบอลเราจะไปโดนอุปกรณ์ภายในบ้านได้ เพราะฉะนั้นการขว้างให้ใน ลักษณะที่น้ำหนักพอดี ไม่ต้องแรงเกินไป ไม่ต้องเบาเกินไป ฝึกนะคะ ฝึกหลายๆ ครั้ง ฝึกบ่อยๆ ฝึกให้ชินค่ะ เมื่อฝึกเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปส่งคุณครูนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ